โอเค สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ เสียงแปลกๆนะครับ ผมก็คิดว่ารถผมน่าจะต้องมีอาการ อะไรสักอย่างเกี่ยวกับภายในเครื่องนะครับ แล้วก็ กำลังจะไปให้ช่างดูแต่ว่าพอขี่ผ่าน ร้านช่างเขาก็คนเยอะมากนะครับ เขาก็ยังไม่มีเวลารื้อแน่นอน ก็ต้องบอกกันว่ารถผมตอนนี้เป็นปี 2021 แล้วก็เนี่ย 70,000 กว่าโลนะครับ มันไม่ใช่เฟืองขาวใช่ไหมรถผมมันไม่ใช่เฟืองขาวมันเป็นปี21เป็นเฟืองดำมันก็ไม่น่าใช่เสียงเฟือง แต่ว่ามันก็อาจจะมีอีกเสียงหนึ่งก็คือ กระบอกดันโซ่ตัวดันโซ่ราวลิ้นนะครับที่มันจะดังได้ มันดังแบบไหนเดี๋ยวผม ให้ฟังแล้วกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆลองคอมเมนต์หน่อยว่า ดังแบบเนี้ย มันดังอะไรนะครับ ถ้าใครหูที่ว่าหูเทพๆมันก็จะฟังออกนะครับใครหูไม่เทพหรือว่าหูธรรมดา ก็อาจจะตีความผิดเพี้ยนได้ลองฟังดูนะครับ ด้วยความสงสัยของผมนะครับ ผมก็เลยจะแกะดูฝั่งนี้เปิดเพื่อให้มันได้ยินเสียงที่ชัดเจนนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นตัวดันโซ่แหละไม่คิดว่าน่าจะเป็นเฟืองเพราะโดยการใช้งานส่วนตัวของผมผมไม่ค่อยได้บิดเยอะแล้วอีกอย่างมันเป็นเฟืองดำมันก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าเฟืองขาวนะครับ มันก็อยู่ได้น่าจะเป็นแสนโลแหละแล้วรถตอนนี้มันเพิ่ง 70,000 แต่มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ ผมก็เลยเปิดไอ้ฝั่งนี้ดู ฝั่งนี้ก็คือเป็นตัวเปิดใส่หัวเทียนนะครับ แล้วเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนฟังเพื่อนฟังอีกทีนะอันนี้มันจะได้ยินเสียงชัดเจนเลย แล้วผมก็เจอว่ามันดังเพราะอะไรเพื่อนๆดูอะไรที่มันผิดปกติ เห็นไหม เห็นอะไรผิดปกติไหม เห็นที่สายหัวเทียนไหม สั่นกีกเลย นะครับ มันดังที่ ตัวนี้นะครับตัวหัวเทียนตัวสายหัวเทียน ผมก็ไม่รู้ว่ามันคลายออกมาได้ไงตอนแรกคิดว่าเป็นที่สายมันหลวมหรืออะไรหรือเปล่าก็คือผมก็เลย ในคลิปเนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้นะก็เลยเอาผ้านะครับ ติดเครื่องไว้แล้วก็เอาผ้าจับแล้วก็ดันมันเข้าไป พอมันแน่นนะครับพอมันแน่นเสียงมันก็เงียบไปบิดคันเร่งด้วยนะแล้วไม่มีเสียงเลยไม่มีเสียงกีกเลยมันก็คือพูดง่ายเหมือนกับเสียงมัน เสียง spark ของหัวเทียนอะนะครับแต่พอไปรื้อดูจริงๆพอถอดสายหัวเทียนออกมากลับกลายเป็นตัวหัวเทียนเองที่ เกลียวไม่แน่นสุดนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไปได้ยังไงเพราะตอนที่ใส่ ที่ผมเปลี่ยนหัวเทียน มาใช้ตัวเนี้ยผมใช้NGK Laser Iridium นะครับเป็นตัวกล่องเทาเป็นตัวเลเซอร์นะครับเป็นตัวท็อปของมัน
เสียบเข้าไปอ่ะมันสุด แต่ว่า
ก็
ปกติอ่ะพอที่หัวเทียนใช่ไหมเราเสียบเข้าไปอ่ะก็ต้องไม่ขยับใช่ไหมแต่อันเนี้ยสายอ่ะมันอย่างนี้แล้ว
เปลี่ยนไปช่วงประมาณ 20,000 กว่าโลอ่ะแล้วตอนนี้รถผม 70,000 กว่าโลเท่ากับว่าใช้มาเนี่ย 50,000 กว่าโล
มันสุดแล้วแต่สายมันขยับอย่างนี้ได้
มันเพิ่งจะมามีอาการ หัวเทียนคายออกมา แต่ก็ไม่รู้ว่ามันสาเหตุจากเพราะอะไรจะว่าใส่ไม่แน่นมันก็น่าจะมีตั้งแต่ช่วง 20,000 โลแรกนะครับ มันก็ไม่น่าที่จะ เนี่ยไม่น่าที่จะมาโยกอย่างเงี้ยคือมันโยกอย่างนี้เลยนะ เนี่ยแล้วแต่ว่าขี่ได้บิดได้ปกติความเร็วไม่ตกด้วยนะแปลก แทนที่ว่ามันหลวมอย่างเงี้ยแรงดันมันน่าจะออกมาทางหัวเทียนหรือว่าอาจจะมีน้ำมันซึมอะไรไม่มีเลยนะครับหัวเทียนก็ยังใสกิกเลยนะครับ ก็คือหลังจากที่ขันหัวเทียนให้แน่นก็คือจบเสียงเงียบแล้วก็เลยอ่ะไหนๆพูดถึงหัวเทียนแล้วก็มา ให้ดูสภาพหัวเทียนนะครับไปเช็คกันได้ดำเข้มและเปียกหัวเทียนของเพื่อนเป็นแบบไหนนะครับ เกิดจากอะไรนะครับหัวเทียนเวลาเราถอดออกมาดูแล้วอ่ะเป็นสีอย่างนี้หรือเปล่าเป็นสีแดงแบบนี้หรือเปล่านะครับเกิดจากความร้อนสะสมอะไรเงี้ยก็เนี่ยเอารูปมาให้ดูกันลองไปถอดเช็คกันได้หัวเทียนเรา ควรเปลี่ยนเนี่ย จริงๆอ่ะ 50,000 โลเนี่ยควรจะเปลี่ยนของเดิมออกจากรถเลยนะถ้าเพื่อนๆใช้หัวเทียนแบบเกรดธรรมดาเกรดแบบเดิมของศูนย์นะ 50,000 โลก็เปลี่ยนเถอะนะครับแต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรมันขี่ได้แต่มันทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับเนี่ย ขาวแห้งๆก็จะมีอาการแบบนี้นี่นะครับ อ่านเอาแกะออกมาดูได้ ชุดบล็อกหัวเทียนมันมีแถมให้กับรถในชุดเครื่องมือใต้เบาะนะครับต้องใช้ตัวนั้นถึงจะถอดได้ง่ายนะครับผมก็ไขเข้าไปให้แน่นแล้วหรือว่าวันที่ไขผมอาจจะไขไม่แน่นว่ามันเลย คลายออกมาได้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต้องไม่รู้มันเป็นได้ยังไงใครเคยมีประสบการณ์ก็ ลองพิมพ์แชร์ประสบการณ์นี้หรือว่าผมจะเป็นคนแรกและคนเดียวก็ไม่รู้นะที่ใช้แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับก็ยังไงลองแชร์กันได้นะครับ หรือใครที่มีเสียงแบบเดียวกับผมก็ลองไปดูตรงหัวเทียนก่อนก็ได้นะครับ ส่วนหัวเทียนของผมก็นี่สภาพก็สีนี้นะครับ เป็นสีน้ำตาลอ่อน ก็คือปกติการเผาไหม้ การ อากาศไฟเฟยอะไรปกติน้ำมันเชื้อเพลิงปกตินะครับ เป็นสีแบบนี้ไม่มีการเยิ้มไม่มีอะไรนะครับ เป็นสีปกติ ส่วนใครอยาก จะได้หัวเทียนนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ละกัน ตามเรทราคาเลย 200 300 400 500 600 นะครับ 50,000 โลควรจะเปลี่ยน ได้แล้ว เพราะมันทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับ ก็ นี่ดูเอาละกันตารางนะครับของ NGK เขาว่าถ้าคุณใช้แบบไหนอ่ะมันใช้ได้กี่กิโลนะครับ ก็ถ้าจะไปใช้หัวเทียนศูนย์ก็แล้วแต่นะก็ใช้ได้แต่ราคามันก็จะสูง แต่ว่าคุณภาพมันก็จะได้เกรดเป็นแบบธรรมดานะครับ เป็นแบบตัวแรกเลยนะ 15,000 ถึง 20,000 จริงอะ50,000 คนเปลี่ยนได้แล้ว ที่ผมใช้ก็คือตัวล่างสุดนะครับ ใช้ได้แสนโล Laser Iridium ยังไงเดี๋ยวเนี่ยตัวนี้แหละที่ผมใช้นะครับ เป็น AGK NGK Laser Iridium นะครับ นี่ ตัวที่ใส่อยู่ในรถนะ แล้วก็คือ มันดีอะแล้วก็ กำลังไฟมันไม่ตกมันเป็นหัวเทียนเข็ม แล้วก็หัวมันแบบไม่ใช่หัวธรรมดานะครับ มันดีกว่า ของที่ใช้ ตามท้องตลาดทั่วไป ก็คุณภาพก็ค่อนข้างดีจากที่ใช้มา 50,000 กว่าโลก็ยังโอเคอยู่นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ เบอร์นี้เลือกเบอร์ให้ถูกนะ LMAR 8 BI9 นะครับตระกูล 160 ที่เป็น 4 วาล์วทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็น Lead เป็น Giorno เป็นอะไรอะเป็นคลิก160 ADV ที่เป็น660นะครับ Forza X Max นะครับ ใช้หัวเทียนเบอร์นี้ ทั้ง Yamaha ทั้ง Honda ใช้เบอร์นี้ใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ ยังไงเดี๋ยว แปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างใครอยากจะซื้อ อยากจะเปลี่ยนถึงระยะแล้ว อยากจะลองความแรงเสถียรก็ ไปจิ้มไปตำดูกันได้จะแปะไว้ให้หลายตัวเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ